สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ น้านาย family ครับผมนะ วันนี้ไปไหนดีอ่ะ วันนี้มีนัดนะครับ วันนี้เราจะไปสู่ขวัญหลานนะครับ หลานของเรานะครับ ก็คือน้องอะไรนะ น่าจะยังไม่มีชื่อนะครับ ก็เป็นลูกชายนะครับของน้องสายฟ้านะครับ มัมมี่สายฟ้านะครับ นี่นะครับ เป็นสมาชิกนะครับของลานแสดงเรานะครับผมนะ เดี๋ยวน้านายนะครับจะพานะครับไปสู่ขวัญนะครับ นะ น้องๆ ลูกสาว ลูกชายของน้องสายฟ้านะครับผมนะ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม มาสตาร์ทรถก่อนครับ การแสดงช้างเราก็เสร็จแล้วแหละเมื่อกี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ไป วันนี้วันดีนะ น้องก็จะสู่ขวัญนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม ไป สตาร์ทรถ โอเค ไป let's go home. เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่บริเวณประรำพิธีนะครับ ในการสู่ขวัญนะครับของน้องช้าง ลูกช้างตัวน้อยๆ นะครับ ของพังสายฟ้านะครับ โอ้ ตัวนี้มีพ่อเฒ่าแม่แก่นะครับ มารอสู่ขวัญ สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยายจิตนี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักดอก <laughs> จ้า นะครับ อ่ะ อุ้ย เตรียมของแล้วเนาะยาย เตรียมไว้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้วแต่เวลาเนี่ย อ้าว อะไร ไปวัดลาพักผ่อน โอ้ ไปอำเภอ อำเภอมา ไปทำอะไรอำเภอ รอเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราสู่ขวัญนะครับ อาจารย์นู่นนอนพักผ่อนอยู่ทางนู่นครับผม กระท่อมหลังน้อยๆ นะครับ ลมเย็นๆ ฮะ จุ่มมันเองอะเนาะ จ้า ทางนี้ก็มี โอ้ย พังแอนมาแล้ว พังแอนมาก่อนหมู่เขาเลยอ่ะ <laughs> จ้า สวัสดีครับผม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียน
<laughs> โดดเรียนแล้ว อ่ะ ไปดูทางนู้นก่อน จ้า จาโดยบ่ยาย กัดมาจาโดย
กินหมู
กินหมูบ่
จ้า
จาโดยลูกหมู <laughs> โอ้ นี่ครับ มาลัยหนู หนูเนาะ นี่ ดูมาลัยเนาะ มาลัยเหลืองมีประดับประดาไปด้วยธนบัตรนะครับ ไปไหน
ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนม โอ้อาจารย์นงมาด้วยครับอาจารย์นงสวัสดีครับอาจารย์นงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะ นี่พลายน้อยพลายน้อยตกลงจะเป็นพลายน้อยพลายใหญ่
นะ
นะ
พลายน้อยพลาย
พลายอะไร
พลายน้อยต่อไปก็เป็นพลายใหญ่
พลายน้อยตอนนี้พลายน้อยพลายใหญ่แม่รักครับสวัสดีครับแม่รักสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับอู้ หายหน้าหายตาไปแล้ว ตอนนี้ให้ทำอะไรกินน้ำกันวะ จะประ วิธีการเริ่มกี่โมงครับเนี่ย
ว่าบ่ายโมง
บ่ายโมงเนาะ บ่ายโมง
นี่เที่ยงแล้วใช่ไหม
น่าจะยัง
จ้าไปซื้อ
เป็นยังไงบ้าง ฮ่าฮ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากำลัง สายฟ้าหมามีว่าไง ในรอบไม่ถึงเดือนนะที่เราเจอกัน แข็งแรงมากเลยครับ นี่ แข็งแรงแข็งแรงวันนี้มาร่วมงานสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญต้อนรับนะครับ พลายเดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้ว เครื่องเสียงได้มาแล้วครับผมเครื่องเสียง สักครู่หนึ่ง เราเต้นเต้นเหรอมามีเราเต้นวะ เนี่ยมามีเต้นอยู่ เนี่ย เราจะไม่เข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า เป็นในสิ่งส่วนตัวของ มามีแล้วก็ของ ลูกชายเอออะไรลูกอะไรอะไรครับอะไรลูกอะไรลูก แข็งแรงแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะขอให้แข็งแรงนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดเชื้ออัน เยอะแยะเลยทั้งหมาทั้งอะไรเต็มเลย นี่ โอเคครับผมอะไรครับโอเค แข็งแรงแข็งแรงวู้งายาวเนี่ย เนี่ยเชือกนี้งายาวเนี่ย ดูเลยอะสำหรับ อุ้ย โอ้สัมผัสได้ ไม่ธรรมดาเนี่ยตัวเอง งาใหญ่ด้วยยาวด้วยตัวยาวด้วย เอาไปดูไป มีแน่นอนครับ 100%
งาก็เป็นงาใครเลี้ยง
ไม่รู้แล้วพ่อเขาเลี้ยงหนู
คุณตา
แล้วงายาวเนี่ยใครจะเลี้ยงอะงาเนี่ยแล้วใครเลี้ยง
อาช่วย
ให้แม่รักเลี้ยงเลย
อาช่วยมีงานเลยดิ
ให้แม่รักนี่แน่นอน 100%
ยายรักนี่แหละจะขึ้นเอง
ดู
ไหวไหมเนาะนี่
ลูกชายลูกชายลูกชาย
ขึ้นช้างไหวไหมเนาะ
นี่ของแท้ของแท้ของแท้
ต้องให้พลายน้อยนอนเนาะ
หูยาวตัวยาวมากเลยเนี่ยน้อยเนี่ย
ทุกวันเหงาเหรอ เหงา
โล่งสบายเลยครับ สถานที่การเป็นอยู่โอ้โห ดูแล้วน้องมี เนี่ย สบายมันโกรกลมโกรกได้ดีมาก มันโล่งดีฮะอันนี้ก็ทุ่งนาฝั่งนี้ทุ่งนา ทุ่งนาฝั่งนี้นะฮะลมโกรกจะมาฝั่งนี้นะลมจะมาฝั่งนี้นะ โอเคอยู่โอเคใช้ได้อยู่ แม่สายฟ้าก็ดูแล ลูกน้อยได้ดีมากเลยครับ เนี่ยดูแลได้ดีมากนะพูดจริงๆนะครับคือ ลูกหนึ่งมาไม่เท่าไหร่ลูกสองมาเนี่ยโอเคอะ ใช้ได้เลยเนี่ย ดูแล สบายๆแล้วก็ ไม่ค่อยห่วงลูกเท่าไหร่ครับแต่ คือช้างที่ไม่ค่อยห่วงลูกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ สามารถที่จะอยู่กับ คนได้กับช้างเชือกอื่นได้นะครับไม่ห่วงเท่าไหร่ปกติอยู่ห่างนี่ปุ๊บจะร้องเลยปั๊บ เนี่ย ไม่ห่วงนะ รักลูกรักลูกแต่ไม่ห่วงก็คือการเลี้ยงลูกของคนเราก็เหมือนกันนะครับที่เราปล่อยให้เขา มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยออกไปนู่นเดินไปนู่นทีไม่ต้องห่วงร้องว่ามันจะ ทำให้ช้าง ของเราเนี่ย มันมีความรู้สึกที่ดีๆนะ นายเขาเคยบอกในช่วงการแสดงของช้างเนี่ยน้องไป ก่อนการแสดงน้องจะเดินเที่ยวเดินเล่นเดินอะไรเนี่ยนะฮะทำให้สุขภาพร่างกายของลูกช้างก็แข็งแรงโอ้ย เอาอะไรลูกอะไร แมวลูกแมวแมวแมว แมวแมว แมวแมว นาย เอาไปแล้วไปแล้ว ดูดู ดูพ่อดาวพ่อดาวนี่ก็มีความสุขมากนะเนี่ยพ่อดาวเนี่ยโอ้โหตายเลย นะ ดู สายฟ้าก็ไม่ถึงกับเครียดนะครับเห็นไหมฮะนี่คือช้างแสดงคือช้างที่อยู่กับคนเยอะๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่มีความเครียดเวลาคนไปอยู่ใกล้ๆคนอยู่เยอะๆเนี่ยเขาจะ มี อะไรที่มัน แบบสบายๆเนี่ย แล้วก็อยู่แบบสบายๆแบบไม่ห่วงลูกเกินไป ลูกออกไปไกลได้เนี่ย ไม่ได้ร้องเรียกเลยอันนี้คือไปเลย ออกอยู่นอกๆประมาณ 4-5 เมตร 6 เมตรได้แบบสบายๆใครน้อยดู สังเกตดูผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเนี่ย ผ้าคลุมต้องขอบคุณแม่ FC นะ ผ้าคลุมนี่ คลุมหลังเนี่ยอลังการมากนะ คลุมหลังเนี่ย ลายใน นายจะไม่บรรยายนะครับให้ดูพฤติกรรม ให้ดูความน่ารักของแม่กับลูกนะ พ่อควานดาวก็อยู่ ห่างๆ น้านายจะเก็บคลิปบรรยากาศนะครับน่ารักน่ารักนะครับของ แม่สายฟ้านะครับกับ น้องเล็กนะครับตัวน้อยๆนะครับ อยากจะให้ทุกท่านมาสัมผัสกับความน่ารักของช้างแบบนี้จังเลย แต่ไม่ได้ให้มาแบบทีเดียวเยอะแยะนะไม่เอานะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษแต่ก็เป็นวันสู่ขวัญนะก็จะมี นะฮะจะมีญาติพี่น้องนะครับแล้วก็มี เพื่อนฝูงมากมายนะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะแต่ถ้าโอกาส ที่แบบไม่ใช่เป็นวันแบบนี้น่ะ แน่นายน้านาย ไม่แนะนำนะครับให้มา ดูกันเยอะๆนะถ้าจะมาก็ต้อง มาทีละ คนสองคนมาให้กำลังใจนะสำหรับแม่ FC เนาะนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้แม่กับลูกได้ นะได้ มีเวลาที่ได้พักผ่อนหน่อยนะฮะ พอเวลาอายุเยอะกว่านี้นะประมาณสักปี2ปีนะก็ได้แล้วนะฮะปี2ปีนี่ก็โอเคละ ลูกก็เริ่มเติบโตนะครับ นะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับก็รู้จักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นะสามารถที่จะมาดู ได้หลายๆคนได้นะครับแต่ในช่วง ตัวเล็กๆตัวน้อยๆขนาดนี้นะฮะไม่แนะนำนะครับให้มาดูกัน มาให้กำลังใจกันเยอะๆ นะครับให้มา ถ้ามีเวลาก็มาสักท่านสองท่านมาดูแล้วก็รีบ ให้กำลังใจแล้วก็ให้น้องช้างได้พักผ่อนเนาะนะครับ แล้วก็จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ เหมาะสำหรับ ช้าง แม่ลูกนะครับที่กำลังคลอดใหม่เนาะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับ ห้อมล้อมไปด้วยทุ่งนานะครับ นี่ที่บ้านจินดานะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะ มีบ้านตะกลางอยู่ฝั่งนี้ อยู่จุดตรงกลางนะครับ สายฟ้าแล้วก็ลมโกรกตลอดเลยนะครับ เสียงก็ ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะครับสบายๆนะครับ แล้วก็เลย มีอะไรนะเขาเรียกว่า มี จิตที่สมาธิขึ้นนะครับ มันไม่ต้อง กังวลเรื่องเสียงนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่ ควานช้างก็แหมดู ประคบประหงมเต็มที่เลย น้านายก็เก็บคลิปบรรยากาศนะครับประมาณนี้ก่อน นะครับท่านใดที่อยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับ มามีสายฟ้าแม่สายฟ้านะครับกับไผ่น้อยได้นะ น้านายการันตีเลยว่าเป็นช้างงาแน่นอนนะแล้วก็งาใหญ่ด้วย แค่จับๆเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้านาย family เลยครับเปลี่ยนชื่อ
ครับ
<laughs> โอเคนะนี่ดูแข็งแรงมากเลยนะไม่มีปัญหาแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ช้างน้อยแข็งแรงคุณตาไม่แข็งแรง
แล้ว จ้า คนตานี่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
คุณตาไม่ค่อยแ
นี่ในใจนี่แข็งแรงแข็งแรงอ่ะแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพลายน้อยด้วยนะครับ แล้วก็แม่มามีสายฟ้าแล้วก็ควานดาวด้วยนะครับพ่อควานดาวนะครับแม่ควานรักด้วยนะครับอ่ะแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โนทีนั่นโนที